เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Tester Brands อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีงาน Trunks นะครับจาก Solid Edge Works นะครับนะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นงานบันเพสโตนะครับ กล่องรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นงานใหม่ฮะตัวนี้เพิ่งออกมาเลยนะครับล็อตของผมนะครับที่ได้มานะครับก็จะเป็นล็อตแมวทองนะฮะล็อตแมวทอง ต้องบอกกันว่าตัวนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนมานานหรือยังแต่ว่าตอนนี้ฮะดูสิครับ Bandai Spirit Made in เวียดนามนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ผลิตที่จีนแล้วเนาะนะครับ มีผลิตจากเวียดนามด้วยนะฮะ อ่ะโอเค เราไม่รอช้าไปดูงานด้านในกันดีกว่าครับนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นทรังด้านในนะครับ ก็จะเป็นทรังจากภาคเซลล์นะฮะตัวนี้นะครับนี่อุปกรณ์มีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ มีส่วนตัวส่วนขาแล้วก็น้ำแข็งนะครับเพื่อช่วยในการยืนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นดีกว่าเนาะนะครับนี่ครับโอ้ detail นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะครับ การลงสีของเสื้อผ้านะครับก็มีการแบบว่าแบบเล่นเงาอะไรนิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะมันก็สวยดีนะครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนดูแปลกไปนิดนึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะแต่มันก็เท่ดีนะครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ย character เนี้ยมันไม่ค่อยมีไงนะครับdetail ของชุดเกราะอะไรก็ดูดีนะครับอันนี้เป็นส่วนของตัวนะครับ อันนี้เป็นส่วนของขานะครับนี่เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูดีกว่านะครับปึ๊บ แน่นเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับทางตัวนี้และอุปกรณ์ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับที่ช่วยในการยืนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอลองยืนให้ดูก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้น้ำแข็งนะครับจะยืนได้ไหมนะ โอเคครับไม่ใช้ก็ยืนได้นะฮะมั่นคงดีเหมือนกันนะที่สำคัญคือตัวก็ไม่ได้เล็กนะก็ดูใหญ่ดีนะครับเรียบร้อยนะครับใส่น้ำแข็งแล้วนะครับยืนมั่นคงแน่นอนนะฮะ นะครับประมาณ22เซนนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ถ่ายอินเสิร์ตใกล้ๆดีกว่านะครับว่าทรังตัวนี้นะครับสวยขนาดไหนนะครับไปดูเลย เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับการรีวิวนะครับทรังงาน Solid Edge Works นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทรังนะครับที่เป็นร่างปกตินะครับใน character ที่สวมชุดเกราะนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า งานนี้นะครับคือ character นี้ทรังนะครับยังไม่เห็นมีทำออกมานะครับที่เคยทำออกมาจะเป็นงาน ROS นะครับแต่ว่า character ตัวนี้มันใส่เสื้อเกราะก็จริงแต่เวอร์ชั่นรวบผมนะครับหรือว่ามัดผมเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับสำหรับ Trunks ที่ใส่เสื้อเกราะนะครับแล้วก็เป็น เวอร์ชันที่แบบมัดผมด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสเกลตัวนี้นะครับ มันก็ความสูงอยู่ต้องประมาณ 20 กว่าเซนเลยนะ ก็ถือว่าเป็นงานตัวใหญ่นะครับ เปรียบเทียบให้ดูเล่นๆนะครับสำหรับถ้าเกิดว่ายืนเทียบกับ MSP เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับงาน MSP ตัวก็ค่อนข้างใหญ่กว่าเนาะนะครับนะฮะ อาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึงถ้าเกิดยืนเทียบกับ MSP นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสเกลนะครับที่ค่อนข้างตัวใหญ่เลยแล้วก็น่าเก็บสะสมกันนะครับ รายละเอียดงานนะครับ ถ้าเกิดทำหน้าได้สวยกว่านี้นะครับ จะแบบว่า perfect เลยนะครับ ถ้า action กับ detail ของตัวเนี่ยดีแล้วนะครับ ติดอยู่ตรงนิดหนึ่งตรงหน้านะฮะ งานนี้เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นโกคูใช่ไหมครับ ตัวนั้นก็ทำแบบ detail ดีนะครับ ติดอยู่เหมือนกันที่เดียวนะครับ หน้านะฮะ <laughs> โอเคนะครับ งั้นก็การรีวิวทรังค์ตัวนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครนะครับที่ชอบการรีวิวของทางช่องของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราหน่อยนะครับ และหากใครนะครับที่ชอบเก็บสะสมนะครับ งานอนิเมะสวยๆนะครับนะฮะน่ารักน่ารักเนี่ย ก็อย่าลืมฝากติดตามเพจ Tester Toy ด้านล่างของเราด้วยเลยนะครับ ก็เพจของเรานะครับก็จะมีการประมูลนะครับงานแท้นะฮะทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครนะครับที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่มาติดตามเรานะครับ วันนี้ทางช่องของเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่ในการรีวิวสินค้ารอบหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ